ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านซัวเถาบางรัก สาขาบางแสนอ่างศิลา ใครอยู่ชลบุรีหรือกำลังหาร้านอาหารจีนที่รสชาติอร่อย ราคาสุดคุ้มต้องมาที่นี่เลยนะครับ จุดเด่นคืออาหารชุดโต๊ะจีนเลือกได้ตามงบสำหรับชุดที่เรานำมาให้ดูวันนี้นะครับจะเป็นชุด 1499 นะครับ อย่างแรกเริ่มก็ที่ออเดิร์ฟครับจะเสิร์ฟมา 2 อย่างใน 1 จาน ก็จะมีกล้วยบะนะครับนี่ครับทอดกรอบๆอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแปะก๊วยคั่วเกลือครับเม็ดแปะก๊วยก็แกะเอาไส้ในมันออกแล้วนะครับเมนูต่อมาเป็นเป็ดกีต้าร์ครับเป็นเป็ดเลาะกระดูกออกแล้วก็นำมาขึงให้มีลักษณะแบนๆรูปทรงคล้ายๆกีตาร์นี่แหละครับขึงให้ได้รูปทรงแล้วก็เอาไปอบนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอามาราดน้ำมันให้หนังกรอบ ขั้นตอนนี้สำคัญมากคือการทาซอส ตัวนี้คือทีเด็ดเลยแหละครับมันจะคล้ายๆซอสฮอยซินนะครับรสชาติเค็มหวานหอมเครื่องเทศทาให้ทั่วแล้วก็สับเป็นชิ้นๆเรียงใส่จานเสิร์ฟมาพร้อมกับชุดแป้งชุดผักไว้กินคู่กันนะครับหรือจะเลือกเป็นเป็ดปักกิ่งก็ได้นะครับนี่เลยครับเป็ดปักกิ่งที่นี่อร่อยมาก วิธีกินคือห่อแผ่นแป้งวางหนังเป็ดแตงกวาต้นหอมตามชอบนะครับแล้วก็ใส่ซอสเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็ม้วนกินเป็นคำอร่อยมากเลย กินหนังหมดส่วนเนื้อเป็ดก็เอาไปทำผัดพริกไทยดำได้นะครับคิดค่าทำเพิ่ม 120 บาทครับเมนูต่อมาเป็นห้อยจ้อปูยักษ์ครับลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยข้างในเป็นไส้เนื้อปูนะครับแล้วก็เมนูต่อมาจะเป็นเป่าฮื้อสดเจียนคะน้าครับรสชาติกลมกล่อมเป่าฮื้อก็นุ่มหนึบดีนะครับต่อมาเป็นข้าวอบเผือกเบคอนนี่ก็จะเป็นเมนูที่เรียกว่ากินเอาอิ่มแล้วครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานแบบจีนโบราณนั่นก็คือพุทราทอดอันนี้อร่อยมากครับนี่แหละครับคือทั้งหมดของชุด 1499 ครับสุดคุ้มเลยทีเดียว วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ